บัด เน โปรดสดับรับความธรรมภาคกระแสเสียง เป็นสำเนียงสำนวนภาคอีสานนั้นเสียงแหลม ชารุแปรประพันธ์เพิ่มโดยพิมพ์พาพญาเอกสันเสกคัดเลือกเปลี่ยนเอามาเล่นเอ่ยเสียง นะ บัดนี้ฟังต่อเนื่องมหาชาติกันที่หกจุลพน สิโยโยกเทศนานั้นจะสอน นะก้าวถึงตอนพำเขาพนะเขาดันปาธรรมคาเพื่อนบ้านสถานน้องท้องถึง ไปฮอดเปลืองเมืองกวางสีเพื่อนักคาเลถามถึงวันพระเวทยังพระนางไม่ระวังใด ถือก้อนดินและท่อนไม้เขาฟาดนำบ่สงสารพวกขอทานชูจุกคุกสถานดินบ้านเขาลำคาญสิลุมขาพระมนากะใจตั้งขาสวกค้างเลี้ยวเที่ยวไม่แม่นบอนไป นะแกกะมาคิดใดไพ่มากกันเป็นโยมเดินทางไกลบ่เหมาะสมอันเพศโยมโอ้เจ้าบ้านหมอเจกันต้องส่งผ่าชี้ปะเขาสิเที่ยวทองฝูงเทพให้บ่ต้องของผ่าดอกดังชี้คิดแต่เพียงเท่านี้ก็ถือเพศชีพามเที่ยวหาทำหนทางวันสิไปในดาวข้าวนำสมใจเท่าทำเขากระบอกที่เป็นเพราะกรรมเก่าเกสองนั่นนั่นจ้องจุง จังเม่นสมมาตรมุ่งแล้วดันดงไพพระน้อมถึงเขาห้อมบนในพานเขตสถานหวังงามอีตาพระมวันหูวาสตุเสลัดดานมาในพานโหข่มตาพามกลุ่มสันสาย เมียเตตูให้หายเต้นใส่เพราะปันเสือขวาใจเพียเบิดหวังดังสิเป็นลมตองมากระเซวองหนหัวดอกห่มเฮาตาพามถือไม่เท่าวีนานันแกงหลังแชะ โอ้ยมาฟังเสียงมันโคลองมาอะไรตัวกระเต้นจองเขาพามองว่าควาย ควายห้วยดอกสวยแงดแน่ละกู หอม ว่า มาบักดำลากกะน้องอีแดงจองถุงลายพามยานตายห้องให้ฝ่าวขึ้นต้นไม้แล่นเลี้ยวพานขึ้นต้นน้อยนั่นกะคนขึ้นต้นสนนั่นกะหักเลยปีนขึ้นต้นกอกไม่เท่าตอกหัวหมาวสีนาสีนาจะได้ใช่ สี นา ในตอนนั้นอานิจจาพามเท่าล้นล้านกะยันสันขึ้นไปนั่งสะบันได้วอนวายจุมควร พระเวทเนาอยู่พุ่นพระคุณแพร่ไพศาลนิโรพึกท่าจันมาถึงพึงพระโพธิญาณเจ้าข้าน้อยเป็นคนเฒ่าสมควรตายย้อนไข่ปลาตายย้อนมากะยาพ่อขอถอนในพรคายเกตาบทลวงใหญ่มาอดที่ได้ยินเสียงจึงไม่เปียงเตรียมยิ่งกงธนูตรงเป้งเล่งใส่องค์อกของพามเท่าไปเอาให้หมดมอดเท่าพามกอดก็ไม่เอาหกอกแงนใส่แก้ม กูสิตายคักแท้ต้องล่วงหลอกให้มันกว่าก่อนโอ้ต้องใส่หัวปัญญาคมเม็ดให้สมจริงแจ้งออกดำแดงเหลือหัวก้อยสีลงไฟเด็ดขาดของตะวาดว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาวเอ้ยอย่าสยิง หยุดหยุดเด้อหยุดนิ่งนิ่งหยุดก่อนบักตาขาวฟังเรื่องเล่าสักก่อนแม่ยาสเนมาพี่เบิ่งให้ดีบักตาใบกูเป็นไผมึงหูบอกกูนี่นอเป็นโทษไทยพญาทานพันเมือง ขันเมืองเว้าบ่หูเรื่องเกียรติสัวโคตรต้องฉิบหายสู้ต้องตายกันหมดโทษปราณยิ่งเป่าคนจังกูเป็นไก่เท่าแต่จิตใจกะกะแกนเบิดประเทศเขตแค้นบ่หันกล้าบ่หันกล้าดอกต่อกู มึงอยู่ป้าหยังสิหูกูสิบอกเอาบุญองค์จอมคุณพระสันดอนจากนครโดนแล้วไผกะแซวแซวอื่นอยากทุนเชิญให้กับเต้ากูนี่ละกูนี่ละเสียไปเชิญท่านเท้าให้กลับเข้าสู่นคร กูจึงได้เรียบร้อนน้ำราชสันตาตามบัญชากุงสนชัยสีด้วนไปเร็วหอนมึงอย่าว่านาเรื่องเบิ่งเอาสาบักตาแตกบังประแดกจุกงัดง้างสู้อ้างให้ย้อนกลัว พันในฟังตลอดทั่วจนตัวสั่นงันงกตกหลุมพังชูชกสั้นสายกะลายบากขออภัยตาทานหลานคนดงเมาหอมย้อมผูกมามัดไปแล้วหาไม่นกกายกืนขึ้นไปข้าละว่าเอิญเชิญมานั่งป่าใสขออภัยที่หลานผิดจงโปรดภัยแต่ข้าวนี้พามในที่ก็เลยย้ำเมืองมีกรรมประมาทานกราบบังสารจังสิสิ้นอภัยให้เถื่อเดียว เหลียวเบิ่งนายพันกาขอขมาบังป่าแดดเท่าภาพแยกหนายมภูมิเปื่อมคักกะใจนี่ละเพิ่นก็ไว้ไผฉลาดท่านคนมีเหตุผลเชิงเช้าย่อมเสียวตัวพ้นข้าวอับจนปัญญาใส่ดำเนินไปสิสมมาตรคนฉลาดได้ยกโปคนโง่เป็นเหี้ยเขา ผู้ดีบ้านนอกบ่ทอขี้คอกในเมืองคำที่เพิ่นกล่าวเอานี่จังแม่นเป็นจริงทอพามลิงเล่นขั้วประเด็นคำตาน นะ เสียงในพานอ่อยเบาให้เนาน้ำอีกจากวางตั้งให้ลานได้สดใสที่เกินลวงทันตาหลานสิไปเที่ยวลาสมันป่ามาถวายย่างเนื้อสายสารพัดสู้กินในติ่มเป้งสิกินกวางกินเก่งเหนียวในบ่อึดอยากฝากใส่ถุงเนื้อย่างทางนาได้อยู่กินพามในฟังตลอดเส้นนำลายเหียหิวลายทั้งยันตายบัดเขาเห็นประแดกบองอยู่ในบังตัดสินใจบอดเนายังการจำเป็นต้องพ้นผ่านโอ้ยราชการล้วนแท้สีมาเล่นอยู่จังได้ นะจังว่ากันไปนาบมันยังนาเสียนยานโลน้ำพัวบักว่ามันสิซาดอกคำทางขอให้เจ้านั้นอ้างบนบอกทางสิไปขอขอบใจที่วังดีต่อเข้านกเข้านี่โอกาสมีวันหน้าเขากลับมาสิทุนทานราชการรับใส่ส่งบังมาแรงจิตบุตรก็จึงแกล้งชี้บอกทางมาฆ่าจนไปถึงอจุนตาท่านพระฤาษีเฒ่าให้ไปเน่าน้ำทานถามทางอีกต่อยังอยู่ไกลกะรอหลายทานด้านลุงสิขอผงลงไว้บอนพันไพ่สีซองจูบทำนองวาดเบาเสียวไว้รอกที่ควร จุลพ้นเบิดทวนมวนบ่มวนกะจำใจมาหาผลชมไพ่ต่อไปจังฟังเรื่องจบสำเนียงเพียงยนจุลพ้นได้พ้นผ่าน35คาถาจารย์อาวสานโนพักไว้ เสียร้องแหลม ก่อนกะยุม โอ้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  โอ้ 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 นอน